ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วจ้าบันเชียง
ของเราก็ได้แบบนั้นมาเลยเลย
มอดลกโลก
ขากล่องก็ได้มาเลยเลย
หากล่องมอมามันสันตัวเอง ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เมืองเบิงเมืองไหนะพี่น้อง ไหบันเชียง รู้สึกว่า สิงามงามไหบักไงบักตี
สามสิบสี่สิบ
ไหหน่อยก็มีเด้เอ้า ไหหน่อยก็มีน้ำเต็มอยู่บันพี่น้อง มาเบิ่งเฮียน อันนี้จะเป็นเฮียนโบราณเป็นจำลองไว้เนาะ บ้านโบราณเด้อ ก็จะมีแบบนี้แบบนี้ ถึงแล้ว ฮอดแล้วเฮียนบ้านเชียง